บางหล่อเป็นหมู่บ้านหนึ่งของตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง อยู่ห่างจากอำเภอป่าพยอมไปทางทิศตะวันตกประมาณ 13 กิโลเมตร บ้านบางหล่อประกอบด้วย 3 กลุ่มหมู่บ้าน คือ บ้านวังหญ้าคา บ้านบางหล่อ และบ้านบางเหรียง ผู้คนในหมู่บ้านประกอบอาชีพหลากหลาย อาทิ อาชีพสวนยางพารา 360 ครัวเรือน จำนวน 3,427 ไร่ อาชีพสวนผลไม้ 95 ครัวเรือน จำนวน 325 ไร่ อาชีพสวนปาล์ม 7 ครัวเรือน จำนวน 120 ไร่ อาชีพเลี้ยงสัตว์ 120 ครัวเรือน อาชีพค้าขาย 8 ครัวเรือน อาชีพรับราชการ 73 ครัวเรือน และอาชีพรับจ้าง 3 ครัวเรือน ลักษณะของพื้นที่เป็นลาดเชิงเขา ดินร่วนปนทราย มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเกษตรกรรม เริ่มตั้งหมู่บ้านมาจนถึงปัจจุบัน มีผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว 11 คน โดยนางอุไร เม่าน้ำพราย คือคนปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 จนถึงปัจจุบัน หากกล่าวถึงคุณลักษณะเฉพาะบุคคลของนางอุไร หรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกว่าผู้ใหญ่ไร มีกิจกรรมและผลงานที่ผ่านมา มีอะไรน่าสนใจบ้าง เรามาฟังเสียงผู้ใหญ่ไรกันเลยค่ะ
กะ หมู่ที่3บ้านบางหล่อของเรานะคะเป็นหมู่บ้านอปปซึ่งมีคณะทำงานอยู่7ฝ่ายด้วยกันนะคะ ในแต่ละฝ่ายจะมีหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายแล้วก็มีหน้าที่ที่รับผิดชอบ ทุกฝ่ายนะคะเป็นหัวหน้าฝ่ายถึงมีลูกทีม อย่างน้อยแล้ว7คนถึง9คนนะคะ ช่วยกันทำงาน ตีเน้นๆนะคะฝ่ายพัฒนานะคะฝ่ายพัฒนาเราทำไรมั่งนะคะก็มีการส่งเสริมอาชีพในชุมชนแล้วก็ การจัดทำแผนนะคะโดยข้อมูลต่างๆที่ได้มาจากจปตค่ะเป็นข้อมูลจาก ประชาชนจริงๆคือความต้องการความเดือดร้อนเราก็เลยเอาข้อมูลเหล่านี้นะคะเอามาใส่ไว้ในแผนหมู่บ้านนะคะเพื่อจัดทำแผนต่อไปแล้วก็ ในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านเรื่องเศรษฐกิจนี่นะคะมีได้ทุกเรื่องตั้งแต่คนไข้ติดเตียงคนพิการ ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับน้ำไฟนะคะหรือว่า ประปานะคะตรงนี้นะคะก็ จะจัดเข้ามาในแผนมดตาเดินนตั้งนะคะ ข้อมูล ในส่วนนี้จะเอามาประชาคมนะคะประชาคมในหมู่บ้านก่อนที่เข้ามาทำแป้นจัดลำดับความสำคัญนะคะให้กับชุมชนว่าอันดับไหนที่ว่าความต้องการของราษฎรเนี่ย เขาต้องการ อันดับแรกนะคะแล้วก็จะตัดไปนะคะแล้วก็เรามาปรับปรุงก็ แป้นทุกปีนะคะ ก็ในคณะกรรมการหมู่บ้านอปป.ตั้ง7ฝ่ายนี้นะคะก็เมื่อ การประชุมแล้วนะคะคือ ทางผู้ใหญ่บ้านก็ได้หมอไม้ก็ รับหน้าที่ที่เขารับผิดชอบไปนะคะแล้วก็เขาก็เอาหน้าที่ของเขาอันนะก็ไปปฏิบัติงานตามที่ว่าที่รับไปนะคะเช่นมันว่า ไฟ ป้องกันนะคะก็เหมือนไฟป้องกันก็มีการ ดูแลรักษาความสงบไปในหมู่บ้านคอยลาดตระเวนหรือว่าจุดจรบนะคะตรงนี้คือลาดตระเวนตัวในหมู่บ้านนะคะเพื่อรักษาความสงบดูแลความปลอดภัย คนหน้าคนติดยาเสพติดแล้วก็เอา เข้าไปสู่การบำบัดและฟื้นฟูโดยอาศัยกองทุนแม่เป็นหลักนะคะช่วยดูแลคนเหล่านี้ค่ะ ในส่วนของ คณะกรรมการพัฒนานะคะโดยแต่ว่าดูว่าในชุมชนเรามีวัตถุดิบอะไรหรือว่ามีอะไรแต่ว่าน่าส่งเสริมหรือว่าความถนัดของในชุมชนนะคะเช่นว่ามันในหมู่บ้านเราก็มีกลุ่มจักสานนะคะก็มีวัตถุดิบของ เป็นเครื่องจักสานนะคะเช่นว่ากลุ่มกลา แล้วก็ไหว้นะคะก็เลยส่งเสริมให้เขา ได้ตั้มเกี่ยวกับการจักสานโดยตั้มกันเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็กลุ่ม เครื่องตำมือนะคะ
กลุ่มนึงนะคะที่ในหมู่บ้านบางหล่อของเรานะคะก็มีกลุ่มจักสานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใน หมู่บ้านนะคะหรือว่าใน ไอ้วัตถุดิบที่อยู่ในหมู่บ้านมันกันเช่นว่ากลุ่มกลาไหว้ได้ปะเนี่ยนะก็มาจัดร้านได้ไล่แบบ
ผู้ใหญ่ได้มอบหมายมาก็คือว่าให้ลงไปสำรวจแล้วก็ผู้ใหญ่จะเอามาก้าวแป้นะคะ ลงสำรวจว่า กลุ่มคนในชุมชนนะคะมีความต้องการในด้านอาชีพอะไรบ้างอะค่ะเช่นในหมู่บ้านของเรานี่ค่ะมันมีทุนอยู่หลายอย่างอะค่ะซึ่งเราสามารถที่ทำปรือได้ที่ว่าเอามาเพิ่มรายได้ให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ พอนี้นำมาเสนอให้กับผู้ใหญ่อะค่ะแล้วก็เอามาก้าวแป้นเสร็จผู้ใหญ่ก็จะเตรียมความลำดับความสำคัญของแต่ละอาชีพอะค่ะเพื่อที่ว่าจะให้กลุ่มต่างๆก็ได้ต่อยอดในหมู่บ้านนะคะ
ผมนายประยูรแท่งแก้ว ก็ได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายป้องกัน ในกองหมู่บ้านอปพ ต่างใกล้ต่างงานป้องกันก็คือ มีหน้าที่รักษาความรอบรักษาความปลอดภัยเพื่อช่วยตรวจสอบดูแลในหมู่บ้าน ตั้งแต่เรื่อง ว่าตะป้อยอุตุกะป้อยที่เกิดขึ้นภัยพิบัติในหมู่บ้านได้ หรือว่าตรวจสอบดูแลคน ต่างถิ่นต่างดาวก้าวมาได้รายงานกับผู้ใหญ่หรือได้รายงานกับต่างอำเภอต่างฝ่ายความมั่นคง และในการลาดตระเวน ก็คือใจ จุดชรบ กับหมู่บ้านอปพเป็นหลักการหลักเล็กกับบุยน้อยได้ในหมู่บ้านก็ไม่ค่อยเกิดเพราะระบบหมู่บ้านนี้ใจระบบการปรองดอง มาจันได้เป็นแนวกับเรื่องฟ้าก็ในการเฝ้าระวังก็ ทาง ฝ่ายรักษาความรบก็ได้มีการช่วยเหลือไปตรวจสอบดูแล ในการเพื่อที่จะตู้หลักหลบเปลวตั้งได้แบบนี้ หรือว่าถ้าไปพบ จะแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่อุทยานก็มาตรวจสอบ หรือไม่นั้นก็ มาปรึกษากับกรรมการหมู่บ้านหรือแจ้งให้ผู้ใหญ่ทราบในการตรวจสอบทางอุทยานก็ ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือ แล้วก็ทางหมู่บ้านก็คือช่วยเหลือทางอุทยานในการตรวจสอบดูแลอยู่เป็นประจำครับ
ค่ะในส่วนกฎกติกาหมู่บ้านนะคะ ในที่ประชุมนะคะคือ ราษฎรจะ ตั้งกฎกติกาหมู่บ้านขึ้นมาเช่นว่า ถ้ามีโจรลักเล็กขโมยน้อย อีให้ตั้มปันปลือต่างหมู่บ้านก็จะตั้งกฎนี้ขึ้นมาโดยแต่ว่าคนในชุมชนก็ได้ตื้อปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ค่ะ และในส่วนหนึ่งถ้า ในหมู่บ้านมีข้อพิพาทมากันนะการในเช่นว่าเรื่องที่ดินนะคะเราจะ เรียกกัน คณะกรรมการและก็ คนที่ว่า ต่างสองฝ่ายนะคะและคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะมารวมกัน พูดคุยประนีประนอมนะคะ กาหมู่บ้านบ้านบางหล่อของเรานี่ค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่ติดเตือกเก้าติดป่าแล้วนะคะแต่ว่าในส่วนหนึ่งก็เราก็ยังขาดน้ำการบริโภค อุปโภคนะคะในใจในชีวิตประจำวันจึงเป็นมีความสำคัญกับคนในชุมชนของเรามากนะคะในการ เรื่องน้ำนี้นะคะก็ได้มีความคิดนึงนะคะเพราะว่าปีนั้นมีการเกิดไฟแรงนะคะไฟแรงจนว่าต้นไม้ไรนะคะมากกล่าว ผลไม้นะคะปีนั้นตายหมดนะคะตายจนว่าลูกติดต้นก็เลยมีความคิดนางคุยกับคณะกรรมการหมู่บ้านนะว่าเราต้องแก้ไขปัญหาเรื่อง น้ำกินน้ำใจตรงนี้ให้ได้นะคะก็ มานั่งคุยนั่งคิดรวมวางแผนกันนะคะว่าเราทำปันปลือก็เลยพอได้คุยกันก็คือได้รู้ว่า บนเตือกก็บรรทัดของเรานี่มีต้นน้ำอยู่นะคะเราก็หลังจากนั้นก็พอรู้ปะนั้นเราก็ ชวนคณะกรรมการแต่ผู้แต่ว่าชำนาญตั้งนะคะก็ขึ้นไปได้ ต้นน้ำนะคะเราสำรวจอยู่ก็ไล่วันนะคะมีตั้งเครื่องมือเครื่องใจแต่ว่าขึ้นไปสำรวจโดยกัน ตื้อ เครื่อง GPS นะคะเพื่อไปวัดความสูงและความเป็นไปได้กันที่ว่าเราอีโตน้ำมาในหมู่บ้านนะคะก็เราได้ตั้มกันอยู่ปะนี้นะคะเดินขึ้นควนอยู่ ไล่อ้นนะคะเป็นเวลาสัก ปีเรื่อยๆนะคะเพราะว่าด้วยความเป็นเจ้าบ้านด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่าความชัดเจนแต่ว่าถ้าเราเอาน้ำมาจากข้างบนเนี่ยมันจะ มีพ้นหรือว่ามันมี สำเร็จไหมนะคะก็จนว่า เราก็ได้ปรึกษาหน่วยงานต่างๆนะคะเพื่อให้เขาได้บอกได้เล่าว่าความชุ่งเต่านั้นความต่ำ กับหมู่บ้านเต่านั้นน้ำจะมาไหมนะคะก็เราก็จนสุดท้ายเราก็เริ่มตัดสินใจโดยการที่ว่าเรียกคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะมาชุมนะคะตรงนี้ก็เรารวมกันคิดรวมกันทำแล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็ปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติหรือโดยการที่ว่าเราวางแผนนะคะในทางที่เราไม่มีเบี้ยนะคะตรงนี้คือไม่มีปัจจัยที่ว่า ในการซื้ออุปกรณ์เจนโตประปาเนี่ยนะคะ ประมาณระยะทางประมาณเป็น10 โลเราก็เลยไม่มี อุป เบี้ยปัจจัยตรงนี้นะคะก็เราก็วางแผนกันว่าเราต้องหาเบี้ยสักก้อนหนึ่งไปในหมู่บ้านนะคะโดยการกู้ยืมนะคะก็เราก็ได้ลงมาตีกันว่า เรากู้ยืมเบี้ยหมู่บ้านก้อนหนึ่งนะคะเพื่อที่ว่าซื้อต่อประปา แล้วก็เป็นขาจ้างกล้องในการเชื่อมต่อปีนี้นะคะจนกระทั่งเราก็ ได้ตกลงกันก็ขึ้นไปอีกครั้งหนึงก็คือการขึ้นไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปทำฝ้ายมีชีวิตนะคะวันนั้นทำฝ้าย เพื่อกักเก็บน้ำให้ได้ตั้งหัวบัวนะคะเราก็ไปกันตั้งหมู่บ้านนะคะวันนั้นเป็นภาพที่ว่าน่าประทับใจมากนะคะคือคนตั้งหมู่บ้านขึ้นไป เล่ น้ำประปาตรงนั้นนะคะมีการเดิน เป็นระยะ10 กิโลด้วยกันนะคะการเดินกันประมาณครึ่งวันนะคะพอนี้ไปถึงนะคะ พอไปถึงเห็นบรรยากาศข้างบนก็คือมันธรรมชาติมากเลยก็มีน้ำเป็นน้ำตกนะคะทำให้คนในชุมชนรู้สึกว่า ดีใจและอยากอนุรักษ์เอาไว้นะคะแต่ในส่วนหนึ่งในการที่เรา ใช้น้ำประปาตรงนี้ได้นะคะเราต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่อุทยานก็เห็นความสำคัญของหมู่บ้านของเรานะคะว่าหมู่บ้านขาดน้ำเขาก็เลยว่า มารวมทีมนะคะโดยการ เดินขึ้นไปกับเราแล้วก็รวมถ้ำกับเราและรวมกินรวมรับรวมนอนนะคะบน เตือกเข้าตรงนั้นนะคะแล้วเราทำอยู่ประมาณตั้งประมาณ1 เดือนนะคะในการทำมันมีความลำบากมากนะคะคือเราต้องใช้ ช้างนะคะจึงตีเป็นป่าจำกันแต่ว่า เอา
ต่อเนี่ยขึ้นไปบนภูเขานะคะแล้วใช้เรือนะคะเรือโดยการหลักต่อไปข้ามเขื่อนนะคะเขื่อนบางเลนนี่นะคะประมาณ ก็ไล่ลูเหมือนกันนะคะหลังจากนั้นเราก็จ่ายช้างหลากไปคนก็เดินเท้านะคะเพราะมันเป็นเส้นทางที่เป็นป่านะคะโดยแต่ว่า ในการเดินทางนี้ในคนในชุมชนเราก็ เราจะบอกว่าห้ามตัดไม้ทำลายป่านะคะคือการรักษาสิ่งแวดล้อมโดยกระตั้งว่าขวดไรก็เราดูแลเก็บมา กลับบ้านหมดนะคะ เราได้ตั้มอยู่ตรงนี้เป็นเวลา เดือนหนึ่งอยู่บนเขานะคะ มีการ เบรก อุปกรณ์ต่างๆถึงเป็นภาพที่ว่า น่าประทับใจนะคะ คนในชุมชนช่วยกัน มีความรักและมีความสามัคคีคือไม่ได้เจียดว่าคนนี้ต้องทำหรือคนนี้กูไม่ทำไรนะคะคือช่วยกันหมดทุกคน ถ้าว่าอยากให้ชุมชนอื่นเขาไปเห็นนะภาพที่ เราได้ลำบากตรงนี้นะคะจะเหมือนว่าเป็นภาพที่ว่า มีความรู้สึกว่าเรารักกันมากนะคะ รักมากนี่ไม่รู้อธิบายว่าปลื้อนะคะ ตรงนั้นจนว่า เราโตมาได้ค่ะ จนสำเร็จนะคะจนว่ามาถึงในหมู่บ้านนะคะวันนั้นน้ำมาถึงหมู่บ้านนะคะ ทำให้คนบางคนนะคะน้ำตาไหลนะคะจึงดีใจว่าเราทำได้ปื้อน้ำไกลตั้ง10 โลได้แบบเนี้ยนะ
ครับ นี่คือแบบใจต่อท่งน้ำมาจากไอ้ กล้องภูเขานะครับคือท่งข้ามาอย่างหมู่บ้านนี้จุดตรงนี้คือ9 กิโลนะครับ
ภูมิใจต่างหมู่บ้านเลยนะคะไม่ใช่ว่าเราเป็นเพียงผู้นำเรือคณะกรรมการนะคะคนทุกคนรวมกันตั้มแล้วก็รวมกันดีใจแล้วก็ประสบความสำเร็จตรงนี้ก็คือว่า ไอโรตึงความสามัคคีนะคะในหมู่บ้านของเราอ่ะ การที่เราช่วยกันช่วยคิดช่วยตั้มแล้วก็ช่วยกันดูแลเนี่ยนะคะคือมีความสำคัญมากแล้วก็มันจะเกิดผลสำเร็จจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ